บทที่ 38 ตรีศักดิ์ยุ่งเรื่องที่พักและมหาวิทยาลัยเสียหลายวัน จึงได้มีโอกาสโทรศัพท์ถึงเท็ดตามหมายเลขที่ขจรให้ไว้ ผมมาจากจอนเมืองไทย คุณคงจำจอนได้ ลุงจอนหรือ แน่ละ ผมระลึกถึงเขาเสมอ ยินดีที่ได้ข่าวจอนจากคุณ คุณอยู่ที่ไหนครับนั่น เท็ดพูดมาตามสาย ซานฟรานซิสโก ผมเป็นญาติกับเจ้าของเรือนแรม ริมแม่น้ำที่คุณไปพักอยู่ ผมชื่อตรีศักดิ์ เวลานี้ผมกำลังว่าง พอดีมีเวลาที่จะไปพบคุณ จะกรุณาให้ผมไปพบคุณหน่อยได้ไหม คุณจะมาเมื่อไหร่ มะรืนนี้เป็นวันอาทิตย์พอดี พรุ่งนี้ผมจะขับรถออกจากที่นี่ ผมจะไปพบคุณประมาณ 10 โมงเช้า โอเค จากซานฟรานซิสโกขับรถลงทางใต้ของแคลิฟอร์เนีย โดยอาศัยแผนที่ประมาณ 8 ชั่วโมง ตรีศักดิ์เข้าพักในโมเทลย่านเดียวกันกับบ้านของเท็ด แต่คนละถนน เขาขับรถหาบ้านของเท็ดและพบแล้ว แต่ทว่ายังไม่ถึงเวลานัดหมาย คนอเมริกันไม่ชอบรับแขกแปลกหน้า โดยไม่มีในการนัดหมายล่วงหน้า เขาจึงรอให้ถึงพรุ่งนี้ บ้านของครอบครัวเท็ดเป็นบ้านเล็ก ชั้นเดียว สร้างเป็นหมู่หลายหลังแบบเดียวกันหมด แต่ละหลังมีพื้นที่ด้านหน้านิดเดียว พอทำสนามหญ้าเล็กๆ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับบ้าง และไม่มีรั้วบ้าน ทางด้านข้างหลังคาของแต่ละหลังห่างกันไม่มากนัก เท็ดอยู่บ้านเพียงคนเดียว เขาบอกว่า ภรรยาของผมออกไปจ่ายของ ลูกชายเขาถีบรถไปเที่ยวบ้านเพื่อน น่าเสียดาย ผมคิดว่าผมอยากพบวิลลี่ด้วย ลุงจรสบายดีเหรอครับ ป้าศรีด้วย เท็ดเรียกชื่อขจรกับบุญศรีเป็นภาษาไทย ครับ สบายดี ตอนนี้น้าของผมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว บ้านนั้นน่าอยู่มากนะครับ ผมเคยไปอยู่ตอนที่ยังเป็นหนุ่มครั้งแรก แล้วก็เพิ่งไปอยู่อีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าไปเมืองไทยอีกครั้ง เห็นจะไปอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ตรีศักดิ์ยิ้ม บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเก่าของบรรพบุรุษของผม ผมหมายถึงที่ดินที่สร้างบ้าน บรรพบุรุษของผมอยู่ที่นั่นกันต่อมาเรื่อยๆ แต่ตึกหลังนั้นเพิ่งจะสร้างปลายปลายรัชกาลที่ 5 มันโทรมก็เพราะระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองไม่มีใครอยู่ แล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดด้วยหลายแห่ง ตอนนั้นการคมนาคมไม่ดีนัก ไปบ้านนั้นได้ทางเดียวคือลงเรือ น้าของผมก็เลยให้ลุงจรแกอยู่ที่นั่นมาเรื่อยๆ ตรีศักดิ์พูดต่อไปเข้าเรื่องที่เขาตั้งใจจะมาสนทนาด้วย ผมได้ยินจากลุงจรว่าลูกชายของคุณเห็นบางสิ่งบางอย่างที่นั่น พูดกันตรงๆว่าเขาบอกว่าเขาเห็นวิญญาณของคนตายหลายคนมาปรากฏ เท็ดพูดเรียบๆแต่ผมกับเมลิสาภรรยาผมไม่เคยเห็นอะไรเลยหลังจากกลับมาแล้วผมก็ยังคิดอยู่เสมอไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อเด็กอายุ9 ขวบได้แค่ไหน มันก็แปลกเท่าที่ผมฟังจากลุงจรวิลลี่เกือบจมน้ำตายเพราะมีเด็กผู้หญิงมาชวนให้ว่ายน้ำออกไปกลางแม่น้ำแล้วก็อีกครั้งหนึ่งวิลลี่หายไปลุงจรแกบอกผมว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคงจะชวนเพราะวิลลี่หายเข้าไปอยู่ในดงกล้วยทั้งคืน ตีศักดิ์เล่า เมื่อวิลลี่ว่ายน้ำออกไปกลางแม่น้ำเขาบอกผมว่ามีเด็กผู้หญิงชวนเขาไปจริงๆแต่ที่หายเข้าไปในดงกล้วยเขาไม่เล่าอะไรเขาบอกแต่ว่าเขาไม่รู้สึกตัวเพราะฉะนั้นภรรยาผมจึงกลัวมากกลัวลูกจะเป็นอันตราย คุณเชื่อเรื่องนี้แค่ไหนเท็ด นั่นสิผมก็ไม่แน่ใจ วิลลี่อาจจะมีสัมผัสพิเศษอย่างที่เรียกกันว่าสัมผัสที่6ก็ได้ แต่เมื่อกลับมาอยู่ที่นี่แล้ววิลลี่ก็ไม่เคยเห็นอะไรอย่างที่เขามีประสบการณ์ที่บ้านหลังนั้นอีกเลย เท็ดกล่าวต่อไปว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับวิลลี่จนป่านนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจากสัมผัสที่6อันเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ธรรมชาติบังเอิญสรรมาให้หรือเกี่ยวกับการเข้าฌานที่ลามะสอนให้วิลลี่ ผมไม่แน่ใจนัก วิลลี่นั่นเหรอครับเข้าฌาน ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อตอนที่ผมยังรุ่นหนุ่มผมกับเพื่อนๆเวลานั้นชอบเที่ยวเตร่ๆไปทางตะวันออกอย่างที่เรียกกันว่าผู้แสวงหาคืออยากรู้อยากเห็นอยากหาความหมายของชีวิตอยากเตลิดออกนอกสังคมที่พวกเรากำลังแสนเบื่อหน่ายเต็มทน ผมกับเพื่อนๆบากบั่นกันไปถึงทิเบตไปอาศัยกับพวกลามะตอนนั้นทิเบตยังไม่ทันเป็นเจ้าของจีนเต็มที่ยังไม่ทันเป็นของจีนเต็มที่แต่ก็จวนเต็มทน ลามะสอนให้พวกเราสวดมนต์ทำจิตให้เป็นสมาธิ เราหลายคนรวมทั้งผมด้วยรู้สึกสบายรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งหรืออาจจะเป็นเพราะตอนนั้นเรายังเด็กอยู่จิตใจจึงบริสุทธิ์ได้ง่าย แต่ต่อมา เมื่อกลับมาแล้วก็ลืมกันไปหมดจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมยังจำความสบายนั้นได้ แต่ผมทำจิตของผมให้ถึงความสบายอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้ว เท็ดพูดต่อไปว่า เรื่องลึกลับของพลังจิตเป็นสิ่งที่น่าศึกษาค้นคว้าแต่ผมไม่มีเวลาพอที่จะทุ่มเทให้มัน เขาหยุดเว้นจังหวะนิดหน่อย ทีนี้มาถึงเรื่องวิลลี่ มีเรื่องประหลาดเกี่ยวกับวิลลี่คือ เขามักจะฝันเห็นบ้านหลังนั้น เท่าที่ฟังเขาเล่า รู้สึกเหมือนจะเป็นบ้านเก่าๆในเมืองไทย เมืองพม่าสมัยโบราณคือ หลังคามุงด้วยหญ้าอะไรทำนองนั้น ตั้งอยู่ริมน้ำ แปลก ครับ ก็ออกจะแปลกๆอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ฝันบ่อยนักหรอกครับ ผมเคยคุยกับนักจิตวิทยา เขาว่าเป็นภาพที่เกิดจากจิตใต้สำนึกที่ฝังอยู่ในใจวิลลี่ เนื่องจากวิลลี่บังเอิญไปเห็นภาพใดภาพหนึ่งเข้าเมื่อเขายังเด็ก เกิดความพอใจหรือติดใจอะไรทำนองนั้น แต่ผมก็คิดไม่ออกว่าวิลลี่จะไปเห็นที่ไหน ผมเคยคุยกับคนไทยคนหนึ่งที่นี่ที่นับถือพุทธศาสนา เขาบอกว่าอาจเป็นภาพที่จิตใต้สำนึกเหมือนกัน แต่ติดมาจากชาติก่อน ตรีศักดิ์ว่า เท็ดหัวเราะเบาๆ ฟังดูเหลือเชื่อ แต่ศาสนาของคุณดูเหมือนจะมีเรื่องการระลึกชาติอยู่ในคัมภีร์ด้วยไม่ใช่หรือ โดยเฉพาะฝ่ายมหายานอย่างทิเบต ตรีศักดิ์ส่ายหน้าออกอายนิดๆที่เขานับถือพุทธศาสนาเขานับถือพุทธศาสนา แต่ไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามหายานเป็นอย่างไร แค่พุทธศาสนาในเมืองไทยแยกออกเป็นมหานิกายกับธรรมยุตแล้ว เขาก็งงแล้ว ไม่รู้ว่าทั้งสองนิกายแตกต่างกันอย่างไร ผมไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนั้นหรอกครับ ที่ทิเบต เชื่อการระลึกชาติและการกลับชาติมาเกิด จึงเชื่อว่าดาไลลามะประมุขของศาสนาคือองค์เดียวกัน ซึ่งพอสิ้นพระชนม์จากชาติหนึ่งแล้ว ก็ไปถือกำเนิดกลับมาเป็นดาไลลามะอีกเรื่อยมา เมื่อปีที่แล้วผมพาเมลิสากับวิลลี่ไปเที่ยวจีน เลยไปเมืองไทย ผมรู้ว่าลามะองค์หนึ่งที่ผมเคยรู้จักท่านมาอยู่ที่วัดทิเบต ผมก็เลยพาวิลลี่ไปหาและเล่าให้ท่านฟัง ท่านบอกผมว่าชาติก่อนวิลลี่เคยบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา และมีสิ่งที่เรียกว่าบารมี เท็ดพูดคำว่าบารมีเป็นภาษาไทย ท่านบอกว่าชาติก่อนวิลลี่เคยปฏิบัติจนได้ญาณ คือความรู้ในการระลึกชาติได้ มันจึงเป็นสัญญาณต่อมาจนถึงชาตินี้ ทำให้ภาพต่างๆในอดีตชาติปรากฏขึ้นมาเหนือจิตสำนึกเป็นครั้งคราว แต่ไม่ชัดเจน คล้ายๆกับความฝันที่ค่อนข้างเลอะเลือน เท็ดส่ายหน้าช้าๆ ผมไม่ใคร่จะเข้าใจที่ท่านพูดนัก แต่เมื่อท่านบอกว่าท่านจะลองสอนวิลลี่ให้เข้าฌานดู ผมก็ไม่ขัดข้อง เพราะท่านบอกว่าวิลลี่มีบารมีที่สะสมเอาไว้ คงจะสอนง่าย แล้วไงครับ แล้ววิลลี่กับผมก็นอนค้างอยู่ในวัด ท่านก็เลยสอนวิลลี่ให้นั่งเข้าฌานตามวิธีของท่าน ส่วนผมหลับ เท็ดหัวเราะเบาๆ เพราะฉะนั้นพอมาถึงเมืองไทยถึงบ้านหลังนั้น วิลลี่ก็บอกผมทันทีว่าเขาเคยเห็นมาแล้วจากในฌานของเขา ต่อจากนั้นวิลลี่ก็เห็นอะไรต่างๆด้วยตาบ้าง บางทีเขาก็นั่งสมาธิ นิ่งเฉยจนกระทั่งเมลิสากลัว แต่ที่เขาย้ำนักหนาก็คือ เขาเห็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อคุณศรีนวล เพื่อนของเขาชื่อแกรนท์ บอกผมว่าวิลลี่คุยให้เขาฟังว่าเขากับคุณศรีนวลเคยหายตัวมาด้วยกันถึงบ้านแกรนท์ที่นี่ในอเมริกา เท็ดหัวเราะเบาๆ ธรรมดาวิลลี่ไม่ใช่เด็กชอบเมคเรื่อง แต่ก็เราจะเอาอะไรกับเด็ก9 ขวบ ซึ่งมักชอบการผจญภัย เรื่องจริงกับเรื่องฝันเฟื่อง บางทีจึงแยกกันไม่ออก แล้วเท็ดก็ถามว่า เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อะไรกับคุณ หรือพวกคุณอย่างนั้นเหรอครับ ก็ไม่ใช่ทางตรงทีเดียวนัก ผมอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างมากกว่า โดยเฉพาะกับสิ่งที่ยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น ดังนั้น ผมอยากพบวิลลี่ ผมเกรงว่าคุณจะคุยกับเขาที่นี่ไม่ได้ เมลิสาไม่ชอบให้วิลลี่พูดถึงเรื่องนั้นอีก หล่อนอยากให้วิลลี่ลืม เท็ดกล่าวต่อไปว่า คุณคงไม่ทราบว่าวิลลี่ทำให้เด็กๆ เพื่อนในโรงเรียนพูดกันมากถึงเรื่องวิลลี่มีปาฏิหาริย์แบบโยคีที่เด็กๆเคยดูจากภาพยนตร์ ถึงขนาดครูต้องมาตามผมกับเมลิสาไปพบ และขอให้วิลลี่ปฏิเสธกับเด็กๆ มิฉะนั้นเด็กๆก็ไม่เป็นอันเรียน เพราะอยากเป็นผู้วิเศษกันหมด ด้วยเหตุนี้ผมจึงนัดคุณมาระหว่างที่เมลิสาออกไปจ่ายของข้างนอก เท็ดเหลือบดูนาฬิกาข้อมือ ผมเกรงว่าใกล้เวลาที่เธอจะกลับมาแล้ว งั้นผมก็ควรจะกลับ ตรีศักดิ์แสดงความรู้สึกผิดหวังออกมาทางสีหน้า ขณะที่ลุกขึ้นยืน ผมขับรถมา 8-9 ชั่วโมงก็เพื่อพบวิลลี่อยากคุยกับเขาสักเล็กน้อยเท่านั้น เท็ดมีหน้าตาตรีตรองนิดหน่อย เอาอย่างนี้คุณพักอยู่ที่ไหน บางทีบ่ายๆพรุ่งนี้ผมอาจจะพาวิลลี่ไปพบคุณก็ได้ ขอบคุณครับขอบคุณมาก ตรีศักดิ์บอกชื่อโมเทลและที่พักของเขาเท็ดว่า อยู่แค่นี้เอง ดีอยู่หน่อยที่ไม่ได้อยู่ถนนเดียวกันผมไม่อยากให้เมลิสารู้เรื่องนี้ ตรีศักดิ์อดยิ้มไม่ได้ผู้ชายอเมริกันมักจะเกรงใจภรรยาเสียเป็นส่วนมาก เขาลาเท็ดอีกครั้งหนึ่งกำชับว่า ผมจะคอยคุณ ถ้าผมบังเอิญไม่มีเวลาผมจะโทรบอกคุณ เท็ดเดินมาส่งตรีศักดิ์ตรงประตูเจ้ากรรมแท้ๆภรรยาเขาขับรถมาถึงกำลังเลี้ยวเข้าโรงเก็บข้างบ้านพอดี หล่อนเหลียวมองตรีศักดิ์ผู้เพิ่งจะเดินถึงรถของเขาที่จอดอยู่ชิดทางเดินเท้าเยื้องหน้าบ้านออกไปเล็กน้อย คนไทยใช่ไหม ใครน่ะเขามาทำไม จบบทที่38